สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงจักรพรรดินะครับหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับ เป็นผงสีชมพูนะหลวงตาม้าเทเองนะครับผมเป็นพิมพ์ พระเหนือพรหมนะครับ นะครับเป็นพิมพ์ยอดนิยม นะครับ ผมก็ดูเนี่ยยอดนิยมแล้วก็หลวงตาม้าก็ นะครับ ร้านให้บูชาเป็นเป็นเป็นรายการยอดนิยมของร้านเหมือนกัน นะครับพระผงจักรพรรดิหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะก็ทำจากผงเก่าของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับพระจากผงจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่ นะครับพระผงเก่าต่างๆนะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเยอะนะครับหลวงตาท่านเวลาไปสวด จักรพรรดิที่ไหนท่านก็จะไปรวบรวมมานะฮะเก็บมาเรื่อยๆนะครับ นะครับแล้วก็เทกันเองในวัด นะครับ ถ้าเป็นสีชมพูเนี่ยปกติหลวงตาจะเทนะครับผมเป็นสัญลักษณ์เลย นะครับ ตรงนี้ก็มีพระธรรมธาตุเสด็จ นะครับ ให้ชมใกล้ๆนะครับ พระธรรมธาตุเสด็จ แต่มงเหมือนกัน นะครับเห็นนะฮะเป็นรอย เม็ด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  พระธรรมธาตุหลวงตาม้าเนี่ยท่านจะเป็นผมดูแล้วนะมีสองวันนะ เป็นเกล็ดเกล็ด นะครับเป็นเกล็ดเกล็ด สมมติดูจะเป็นเกล็ดทึบๆส่วนใหญ่แล้วก็ของหลวงตาม้าบางองค์ก็เป็นผลึก แปดเหลี่ยม นะครับ ถ้าเป็นหลวงปู่ดู่ท่านก็บอกเป็นพูดพุทธเจ้าพลังงานพุทธเจ้าที่ท่านทิ้งเอาไว้นะครับ มากมายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ถ้าเป็นหลวงตาท่านก็บอกว่าเพราะว่าท่านทำมาจากพระหลวงปู่ ก็เลยมีธรรมธาตุเสด็จนะเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับผม อธิบายไม่ได้ด้วย ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ พูดยากนะตอบยากเพราะว่าในแบทช์เดียวกันในการเททุกครั้งแต่ละครั้งบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับ แต่ร้านก็จะเลือกเฉพาะองค์ที่มีมาให้ลูกค้าบูชากัน นะครับองค์นี้เป็นสีชมพูสวยนะครับผม เป็นพิมพ์ กลางนะครับผมจัดเป็นพิมพ์กลาง ผมดูแล้วมีหลายพิมพ์อยู่แต่องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์กลางเดี๋ยวจะมีอีกทีเป็นพิมพ์เล็ก ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ